อุ้ยก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เส้นเล็ก บ่ได้กินอยู่ร้านครับผม มากินอยู่บ้านนี่ละ กราบสวัสดีครับผมทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวกับข้าว
เขากินจั่งซี้ สุดยอดมาก อร่อยมากมายมหาศาลครับ <laughs> มือข่อยสั่นเนี่ย บ่แม่นข่อยแกล้งเฮ็ดคือจั่งเมนูเด้อ ตอนอื่นเลยมือของ แซ่บแซ่บ มากินนำกัน
กดกล้องบ่ล่ะกล้อง กดกล้องบ่
กดอยู่นะ ลางมื้อก็กินแซ่บ ลางมื้อข้าวก็เหลือติบ ลางมื้อข้าวก็หมดหม้อ มันจักโมงแล้ว คือหิวข้าวเร็วแท้ บ่ายโมง ธรรมดาเฮากินข้าวเช้าโพดบ่เฮ้ย
มื้อเช้าเฮากินแต่ป้อม
ฝนตก จักสิเฮ็ดหยังกัน ฝนตกจักสิเฮ็ดหยังกันนะ ตื่นขึ้นมากินข้าวเลย
ขี่รถ ออกไปข้างนอก พาเนเน่มื่นเนเน่ฮ้องว่าซั่น
ไปซื้อขนมบ่
ไปซื้อน้ำแข็ง เนเน่ ถนนมันมื่นแหมพี่น้องบัดนี้ ล้อรถมันปัด เนเน่เพิ่นย้านล้มเพิ่นย้านเพิ่นเจ็บแหมเพิ่นฮ้องว่าซั่น เพิ่นมาบอกพ่อเพิ่น แม่พารถตกน้ำว่าซั่น
อืม แซ่บแฮะ ขนาดปรุงบ่จัดจ้านเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวมันแซ่บนะ อืม ซื้อมาให้น้องเนาะ น้องเนเน่ มันมี เพิ่นมักกินบะหมี่ แซ่บ แต่ว่าไปถ่ายร้านเพิ่นบ่ได้
เสียงเพลง
เพิ่นเปิดเพลงนะ ถ่ายได้อยู่แต่ว่าตะหน่อยมาพากย์เหรอ อืม แซ่บครับ เนาะ ซื้อมากินบ้านก็แซ่บเพื่อ กินร้านนี้แซ่บ หมู่ข่อยมันเลิกกับเมียกับพ่อที่นี่ล่ะ
นั่นน่ะ
เมียให้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ
โดนบ่ หิวข้าวบ่
อืม มันเลยหูว่าเมียมีชู้
เป็นหยัง
ฮะ เมียมันใส่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้ว ออกไป อยู่เทิงตึก อยู่เทิงตึกนะอยู่เทิงอพาร์ตเมนต์นะ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ไปเนี่ยเฒ่าไปนั่น
เอา
เนาะ มันก็เลยลงไป มันลืมเอาโทรศัพท์มานำ มันไปฮอดหน้าป้อมป้อมยาม มันเลยเอาโทรศัพท์ยามโทรมา ยืมโทรศัพท์เนี่ยอ้ายว่าซั่น ก็เลยกดเบอร์เมียมัน ก็กดดังตืดตืดเมียมันล่ะฮัลโหลที่รักว่าซั่น
เออ
เมียน่ะฮัลโหลที่รักว่าซั่น
อืม
ไหวว่าซั่น อีห่านี่มีชู้คักๆเด้อว่าซั่นขนาดกูเอาโทรศัพท์ยามมันยังบอกว่าที่รักว่าซั่น ขนาดกูบ่ทันเว้าหยังว่าซั่น กลับมาเลยว่าไปซื้อฮอดก๋วยเตี๋ยวให้เมีย
ฝนมาอีกแล้ว
อุ้มเมีย เดือดกันเลย กระดานเอาโทรศัพท์ยาม
มันสิรักเด้
อืม ไปได้ไหม เดี๋ยวคอยเอาไปล่างเนาะ อืม ไป ข้างนอกเลย อืมครับ ออกบ้านเมื่อไร ลูกไป ช่วงนี้อยู่แต่ในบ้าน บ่ายสองก็หุงข้าวแลงแล้ว ไปต่อไป